นี้มาสอนถักดอกรักนะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็ระบายสีด้วย ใครที่ไม่มีสีแล้วก็ไม่สะดวกที่จะระบายก็ใช้สีขาวหรือไม่ก็สีครีม หรือไม่ก็สีม่วงในการถักไปไปเลยนะคะ จะได้สะดวก ใช้ไฟตัวนี้นะคะในการลนขน สีที่ใช้ถ้ามีนะคะ หรือต้องการซื้อใช้ก็เข้าไปใน Shopee ก็ได้ หรือว่าน่าจะมีที่ร้านเครื่องเขียนนะ แต่ว่าเนี้ยซื้อใน Shopee นะคะ เข้าไปก็ค้นหาชื่อตามนี้เลย พิมพ์ตามนี้เลย แล้วก็ดูว่าเราซื้อขนาดไซส์ ไซส์ไหน มันมีไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่นะคะ ใช้ไหมพรมสีพายนะคะ ไหมพรม อันนี้จะใช้สีครีม ขนาดเข็มนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถักโซ่ สิบเอ็ด นะคะ ถัก F นับลงมา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปักลงหลักที่สี่นะถักโซ่ หนึ่ง สอง ปักลงที่หัว F แล้ว X ตรงนี้เราจะถัก X แล้วที่เราถัก X เนี่ยเราถัก เราจะปักเข็มซ้ำไปที่ตรง ตรงที่เราถัก F นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้อง ไม่ต้อง X แน่นมากนะคะ เสร็จแล้วหลักถัดมาเราจะถัก C หนึ่งครั้งแต่ C ตรงนี้แน่นๆ ถักโซ่ หนึ่ง สอง เราถัก F นะคะ ที่หลักโซ่ถัดมาเลย ถัก F หลักถัดมาเนี่ยถัก T หลักถัดมาถัก X หลักถัดมาถัก C C นะคะ C หลักสุดท้ายเป็น C หลักสุดท้าย C เนี่ยเราจะรวมจุดทุกกีบนะคะ ทุกกีบ เราจะมารวมไปตรงนี้ ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กีบแรกเราถัก สิบเอ็ด นะคะ โซ่ กีบที่สอง สาม สี่ ห้า ถักโซ่ สิบ ครั้งนะคะ ถัก F ปักลงหลักที่สี่ ถักโซ่หนึ่ง สอง ปักลงที่หัว F ถัก X แล้วเรา X ซ้ำตรงที่เราถัก F เมื่อกี้ ตรงนี้ไม่ต้องแน่น หลักถัดมาถัก C ตรงนี้ C ถักโซ่หนึ่ง สอง ถัก F นะคะ ถัก T X C แล้วสุดท้าย C ไปรวมอยู่ที่กลีบแรกตรงนี้ จุดเดียวกันกับกลีบแรก C ออก ได้กลีบที่สองแล้ว กลีบที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถัก F ปักลงหลักที่สี่ โซ่หนึ่ง สอง แล้วปักลงที่หัว F แล้ว X X จุดเดียวกันกับหลักที่เราถัก F ขึ้นนะคะ ไม่ต้องแน่นนะ หลักถัดมาถัก C ควักผ่านมาเลย ถักโซ่ ถักโซ่ขึ้น หนึ่ง สอง หลักตรงนี้ถัก F เดี๋ยวนะเหมือนจะทำผิด เราต้องปักที่หลักที่สี่ตรงนี้นะคะ ที่สี่โซ่สอง X แล้วก็ X ซ้ำตรงนี้ X ซ้ำกับตัวหลัก F ตรงนี้ถัก C หนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง โซ่ แล้วก็ F T X C แล้วก็ C หลักสุดท้ายไปตรงจุดตรงกลางตรงนี้เลย ถัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถัก F นะคะ ลงหลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สอง ถัก X แล้วก็ X ซ้ำตรงนี้ ถัก C โซ่หนึ่ง สอง ถัก F T X C แล้วก็ C จุดตรงกลางตรงนี้ ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถัก F ลงหลักที่สี่ มันจะปักผิดตรงเนี้ย ลงหลักที่สี่ แต่มันก็จะปักลงหลักที่สาม สอง สาม สี่ โซ่สอง X นะคะ แล้วตรงนี้ก็ C ลืม ลืมเสียบปลั๊กตัวหนีบ ตรงนี้ถัก F นะคะ T X C แล้วก็ปักตรงกลางอีกจุด ควักออก อันนี้เราตัดเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะตรงเนี้ย เราจะปักแล้วเราก็จะ C ออก C แล้วก็ C C ทั้งหมดสามครั้ง เนี่ยนะ C สามครั้ง แล้วเราก็ไปปักตรงเนี้ย ตรงที่มันมีรู แล้วเราก็คว่ำกลีบลง แล้วเราก็ปัก ทุกๆกลีบที่มันเป็น เนี่ยเราจะมองเห็นรูใช่ไหมคะ ปักไปเลย เนี่ยกลีบมันจะเป็นอย่างเงี้ย คว่ำเข้าหากันแบบนี้ แล้วเราก็ควักผ่านรวบทั้งหมด แล้วเราก็ควักไหมมา แล้วก็โซ่หนึ่งครั้ง ถ้าใครไม่ทันนะดูคลิปซ้ำได้นะคะ คลิปสามารถเปิดดูได้ตลอดนะคะ แล้วเราก็มาปักที่หัวดอกรักนะคะ แล้วเราก็ปักไปทะลุเนี่ย แล้วเราก็ควักไหมขึ้นไปด้านบน ตัดออก แล้วก็หนีบ อันนี้ก็จับออกนะ แล้วก็หนีบ เวลามันโดนความร้อนมันจะแบบ นิ่มๆบางๆเงี้ย เดี๋ยวถ้าเกิดเราลนไฟแล้วเดี๋ยวมันก็จะแข็งขึ้นมานิดนึง ต่อไประบายสีนะคะ จะใช้สีม่วง ตรงนี้ ไม่ไม่ถนัดใช้พู่กันนะคะ แบบนี้เลย เพียวๆ เนี่ยประมาณครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่ง เพราะเวลาที่ดอกรักจริงๆอ่ะ มัน มันก็จะแบบ ม่วงม่วงขาวขาวเรื่อยๆ ชมพูชมพูนิดๆอะไรแบบนี้มันจะเป็น ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าใครไม่ระบายไม่มีสีก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าจะระบายสี อันนี้คือลองลอง ลองเอาสีขาวระบาย แล้วก็อันนี้คือเป็นสีครีมนะคะ เอาสีครีมระบายอ่ะ งานมันออกมามันจะเหมือนดอกจริงมากกว่า มันจะเนียนกว่า ต่อไปเป็นสีนี้นะคะ เป็นสี ม่วงชมพูนั่นแหละ แต่ว่าบานเย็นมันก็ มันใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันจะออกม่วงม่วงชมพูชมพูเงี้ย จะม่วงก็ไม่ม่วง ชมพูก็ไม่ชมพู คงจะเป็นบานเย็นนั่นแหละ ให้จะทาช่วงบน เสร็จแล้วเราก็ใช้มือเลยค่ะ อันนี้ก็จะลูกทุ่งแบบนี้แหละ จะ ละเมียดละไมไม่ค่อยเป็นนะ จะใช้ผู้กงผู้กันอย่างเงี้ยไม่ มันไม่ถนัดนะ เห็นไหมพออย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนละ ค่อนข้างที่จะเหมือน เสร็จแล้วด้านบนนะคะ ใช้สีเขียวอ่อน ใช่เลยใช่ไหม ใช่แล้ว อันนี้จะอันตรายหน่อยนะคะ ใช้ ใช้ความเร็วนิดนึงนะ คือ ร้อนมือไหม ร้อนนิดหน่อยนะคะ มันก็ไม่ร้อนมากอะ แต่ถ้าเกิดว่ามัน เราไม่เร็วเนี่ย มืออาจจะพองได้ อันนี้นะคะ เนี่ยก็เสร็จแล้ว เห็นไหมก็ มันคงจะใช้ได้ในระดับหนึ่งแหละ คงจะคล้ายๆในระดับหนึ่งแหละ นะ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้สวยที่สุดนะคะ เพราะว่าฝีมือก็ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็มาเป็น แนวให้นะคะ คิดว่าพอได้นะ เดี๋ยวลองร้อยให้ดูนะคะ ไม่ต้องถามว่าแต่ละดอกมันเท่ากันไหม มันไม่เคยจะเท่ากันเลยนะ แต่ละดอกเนี่ย ถักสามดอกนะแพทเดียวกันนะคะเนี่ย มันก็ไม่เท่ากัน ยังงงอยู่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้นะ ก็เป็นแนวให้นะคะ การระบายสีถ้าไม่ชอบไม่สวยไม่ต้องระบายนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ ก็คือทำคลิปเพื่อเป็นแนวแนวทางให้นะคะ ก็ลองทำดูนะคะ